ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับเรื่องวันพั้นแมนในตอนที่ 158 แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ดูตอนเก่านะครับสามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้เลยแต่บางทีหลายคนเนี่ยอาจจะดูเลยไปไกลแล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้เนี่ยหมายความว่าตัวผมเนี่ยได้ทำการอัปเดตวันพั้นแมนจนถึงตอนล่าสุดให้แล้วแล้วก็ลงนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยก็รอดูวันละตอนได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูในวันพั้นแมนตอนที่ 158 ดีกว่าว่าในตอนนี้เนี่ยมีเนื้อหาตรงไหนที่ต่างออกไปจากต้นฉบับบ้างและมันออกมาดีมากขนาดไหน เปิดฉากมาในตอนที่ 158 นะครับจะเป็นการต่อสู้ระหว่างกาโร่แล้วก็กระบองเหล็กเนี่ยร่วมมือช่วยกันจัดการกับเจ้าเซียนตะขาบหรือเศษเซนติพีดอยู่ซึ่งในการต่อสู้นะครับต้องบอกว่าในตอนที่แล้วดีกว่าตอนที่แล้วทั้งสองคนเนี่ยค่อนข้างเหมือนจะต่อสู้กับเจ้านี้ได้เลยขนาดแบบทะเลาะกันไปสู้กันไปยังสามารถรับมือกับเจ้าเซียนตะขาบได้แต่พอมาในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าการโจมตีของพวกเขาทั้งสองคนเริ่มจะไม่เป็นผลแล้วครับเพราะว่าเจ้าเซียนตะขาบหรือเศษเซนติพีดนั้นมีพลังในการฟื้นฟูตัวเองที่สูงเอามากๆนั่นเลยทำให้ความเร็วในการโจมตีของพวกเขาที่มีมากอยู่แล้วเนี่ยกลับไม่เพียงพอต่อการฟื้นฟูของมันครับ ในตอนนั้นเองเจ้าเซียนตะขาบเนี่ยเริ่มมองเห็นแล้วว่าถ้าสู้ต่อไปอ่ะตัวเองอาจไม่ได้เสียเปรียบหรอกแต่เสียเวลาครับเพราะว่าทั้งสองตัวละครไม่ว่าเป็นกาโร่หรือกระบองเหล็กอ่ะตัวละครมันเล็กกว่าเจ้าเซียนตะขาบเยอะมากเลยถูกไหมเพราะเซียนตะขาบแม่งเป็นตะขาบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ของวันพันแมนที่เคยปรากฏออกมาเลยก็ได้ดังนั้นแล้วครับมันก็เลยคิดหาวิธีว่าทำยังไงดีว่าจะให้ไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันอยู่นิ่งๆและสามารถจัดการได้ง่ายขึ้นเมื่อคิดไปคิดมาครับไม่รู้จะทำยังไงบังเอิญความซวยมาตกลงกับที่เฮลิคอปเตอร์ในลำของตอนที่แล้วนะครับที่ได้ทำการขนย้ายผู้บาดเจ็บรวมไปถึงเหล่าเด็กๆอย่างวากันมะและทาเรโอะคุงด้วยในตอนนั้นเนี่ยเจ้าทางเซียนตะขาบครับก็ได้ทำการปล่อยสายระยางของมันไปจับที่กลางลำของเฮลิคอปเตอร์ไว้ก่อนจะหันมาบอกกับกาโร่และทางด้านของกระบองเหล็กว่าเอายังไงเลิกเล่นไล่จับได้หรือยังถ้ายังอยากเล่นไล่จับต่อเนี่ยเดี๋ยวข้าเนี่ยจะกินเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นแล้วล่ะนะได้ข่าวว่ามีเนื้อสดๆอยู่เต็มฮอไปหมดเลยนี่เมื่อทางด้านตัวร้ายได้ตัวประกันไปเนี่ยมันก็เป็นสูตรสำเร็จของแนวโชเนนหรือการต่อสู้ทรงลูกผู้ชายหรือฝั่งฮีโร่ที่ต้องพบเจอนะครับนั่นคือต้องอยู่เฉยๆทำอะไรไม่ได้ห้ามหลบห้ามขยับห้ามอะไรทั้งนั้นใช่ครับแล้วกาโร่กับกระบองเหล็กเนี่ยก็ต้องรับการโจมตีจากเจ้าเศษเซนติพีดไปเต็มๆการโจมตีของมันค่อนข้างหนักหน่วงมากครับมันได้ใช้ขาที่มีมากมายก่ายกองของมันโหมกระหน่ำการโจมตีไปที่กาโร่และกระบองเหล็กตัดกันมาอีกทางด้านหนึ่งครับตอนนี้เหล่าฮีโร่บนเฮลิคอปเตอร์เองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่านิ่งนอนใจอยู่นะเว้ยเพราะบนเฮลิคอปเตอร์ก็ยังมีเซคินเกลอยู่ใช่ไหมครับที่สามารถเป็นผู้นำได้ในตอนนั้นเนี่ยวันช็อตนะครับฮีโร่ที่ใช้ความสามารถในการยิงปืนสไนเปอร์จริงๆต้องบอกว่าที่พี่แกยิงแม่นเนี่ยเพราะตาข้างถนัดของพี่แกได้ถูกดัดแปลงมานะแต่ว่าตาข้างนั้นเนี่ยมันดันพังครับเลยทำให้พี่แกไม่สามารถยิงสายระยางของเจ้าเศษเซนติพีดได้ นั่นเลยทำให้เกสเปอร์นะครับผู้ใช้พลังจิตที่มีความสามารถในการลอกเลียนพลังจิตของคนอื่นๆที่เคยก๊อปพลังของทัตสึมากิและฟุบุกิไปจำได้ใช่ไหมครับแต่ไม่สามารถคงสภาพนั้นไว้ได้นานเนี่ยเขาได้บอกกับวันช็อตว่าวันช็อตเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นตาให้กับคุณเองเนื่องจากตาข้างวันช็อตที่มันถนัดอ่ะมันใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะเกสเปอร์เนี่ยก็เลยจะทำการลิงก์ไซโคให้กับวันช็อตนั่นเองครับและพอทำการลิงก์ไซโคเรียบร้อยเป็นดวงตาให้กันและกันแล้วเนี่ยวันช็อตก็ทำการลั่นกระสุนออกไปซึ่งก็โดนเจ้าเศษเซนติพีดครับนั่นเลยเปิดโอกาสให้กาโร่ที่กำลังถูกจับตัวอยู่เนี่ยสามารถสวนคืนกลับไปได้ในตอนนั้นทางด้านของเซคินเกลก็ได้พูดกับตัวเองครับว่าชิจิเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยเลือกคนไม่ผิดจริงๆเดี๋ยวตรงนี้ขยายความเพิ่มเติมให้นิดนึงก่อนนะครับชิจิถ้าใครจำไม่ได้จะเป็นลุงหน้าอ้วนจมูกใหญ่ๆที่อยู่ในสมาคมฮีโร่ครับคือทางด้านของฮีโร่กลุ่มสนับสนุนที่เซคินเกลเลือกมาเนี่ยเอาจริง rank แต่ละคนไม่ได้สูงเลยนะครับก็มี rank C rank B rank A ปะปนกันไปและพวกฮีโร่เหล่านี้เนี่ยค่อนข้างอยู่ใน rank ที่ถูกเรียกว่าดูถูกดูแคลนจากคนอื่นๆนะครับเพราะถึงจะเป็น rank A หรือ rank B เนี่ยอันดับของพวกเขาก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้นแต่เซคินเกลก็ยังยืนการที่จะพาพวกเขาเนี่ยมาเข้าร่วมในทีมสนับสนุนเพราะเห็นในศักยภาพของพวกเขาและการ combo ที่สามารถต่อกันได้นั่นเองซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ทำให้เซคินเกลรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาคิดไว้เนี่ยมันไม่ผิดนะการที่เขาเลือกฮีโร่พวกนี้เข้ามาร่วมในการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เขาคิดถูกมากแต่นั่นก็เกิดเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นครับหลังจากที่วันช็อตได้ทำการชักกระสุนที่ปืนไรเฟิลของตัวเองปืนไรเฟิลเหมือนจะมีปัญหาครับเล่นเอาเซคินเกลกูหน้าเสียเลยเพิ่งชมไปแบบเอากันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอแต่ก็ไม่เป็นไรครับการที่วันช็อตสามารถเปิดโอกาสนี้ได้เนี่ยก็ทำให้กาโร่กับกระบองเหล็กได้ทำการลุกฮึดขึ้นมาสู้ได้อีกครั้งหนึ่งทางด้านของกระบองเหล็กเนี่ยต้องขอบอกว่าเขาคล้ายๆกับชาวไซย่าในเรื่องของดราก้อนบอลนั่นหมายความว่าเขายิ่งรับการโจมตีมากเท่าไหร่ตัวเขาจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นแต่มันก็มี limit นะเว้ยไม่ใช่ว่ารับได้เรื่อยๆนะถ้าการโจมตีมันแรงมากพอท้ายที่สุดแล้วตัวกระบองเหล็กเนี่ยก็จะสลบไปเหมือนกันนะครับกาโร่ที่เห็นว่ากระบองเหล็กได้ลุกฮึดขึ้นมาสู้อีกรอบนึงเนี่ยก็ได้กล่าวชมไปนะครับว่ายังเหมือนเมื่อก่อนเลยนี่กระบองเหล็กก็เลยบอกว่าใช่แล้วล่ะเขาเนี่ยเป็นลูกผู้ชายตัวจริงยิ่งบาดเจ็บเท่าไหร่ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นก่อนที่กระบองเหล็กจะหันไปบอกกาโร่ว่ากาโร่เห็นทิศทางที่ฉันชี้ไปไหมนายเหวี่ยงเฮลิคอปเตอร์ไปเต็มแรงเลยนะที่นั่นเนี่ยมีตะข่ายรองรับพวกเขาอยู่ว่าแล้วครับกาโร่ก็ทำการเหวี่ยงเฮลิคอปเตอร์ของพวกทาริโอคุงเนี่ยไปที่ตะข่ายนั้นทำให้ในตอนนี้เนี่ยพวกเขาสามารถต่อสู้ได้อย่างเต็มที่จริงๆแล้วผมรอกระบองเหล็กในเวอร์ชันนี้อยู่นะคือโดยปกติผมไม่ชอบทรงผมของกระบองเหล็กที่มันหวีเรียบแป้งสักเท่าไหร่แต่เวลาพี่แกเลือดออกอ่ะมันจะเป็นทรงเหมือนแบบนักเลงอ่ะนักเลงญี่ปุ่นการ์ตูนแบบสมัยรุ่นเดอะๆผมอย่างพวกโอนิซึกะอะไรวะ GTO คู่คนลุยเลอะอะไรแบบเนี้ยมันให้ feel เท่ๆแบบนั้นเลยนะครับหลังจากที่ตัวเองไม่มีตัวประกันไอเซียนตะขาบแม่งก็ฉุนขาดเลยครับตัดสินใจที่จะดวลการโจมตีครั้งสุดท้ายกับทั้งสองคนโดยการใช้ท่าไม้ตายควงสว่านของตัวเองกาโร่ก็เลยหันไปถามกับกระบองเหล็กว่าแม่งโจมตีมาเป็นพายุสว่านแบบเนี้ยทำไงดีวะกระบองเหล็กก็เลยหันไปบอกกับกาโร่ว่าเวลามึงกับกูต่อสู้กันอะใช้สมองกันเหรอ เราไม่ได้ใช้สมองในการต่อสู้อยู่แล้วเราก็ลุยแม่งเข้าไปแบบนี้แหละว่าแล้วทั้งสองคนครับก็ได้ใช้ท่าไม้ตายประสานกันซึ่งแม่งเป็นท่าที่ไม่น่าจะประสานกันได้เลยแต่ไปมาไอ้ท่านี้นี่แหละครับที่ทำลายเกาะด้านนอกของเซียนตะขาบจนแทบจะแตกไม่เหลือมันเป็นการรวมพลังกันที่สุดแสนจะเหลือเชื่อแม้แต่เซียนตะขาบแม่งยังรู้สึกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยกำลังชิบหายแล้วพวกเขาสามารถสนับสนุนกันเองได้จนในที่สุดครับกาโร่ก็สามารถชิงหัวใจของเจ้าเซียนตะขาบมาได้เป็นที่สำเร็จซึ่งหัวใจที่เซียนตะขาบถูกคว้าไปนั้นมันคือแกนหลักในการใช้พลังฟื้นฟูนั่นเองครับกาโร่เนี่ยได้บอกทิ้งท้ายกับเซียนตะขาบไว้ว่าการที่มึงมีพลังฟื้นฟูเนี่ยก็อย่าเหลิงล่ะเพราะถ้ามึงเหลิงมากนักจะเป็นเหมือนหัวหน้ามึงว่าแล้วกาโร่ก็นึกถึงในอดีตที่ตัวเองเนี่ยเคยสู้กับโอโรจิไว้ครับก่อนที่กาโร่จะตัดสินใจโยนหัวใจของเจ้าตะขาบนี้เนี่ยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็กระโดดตามขึ้นไปติดๆโดยมีกระบองเหล็กนอนอยู่ในสภาพล่อแร่แล้วบอกว่ากาโร่ทุกอย่างฝากไว้ที่มึงแล้วนะและก็ตัดจบในวันพั้นแมนตอนที่ 158 แต่เพียงเท่านี้เลยครับผมสำหรับในตอนนี้ก็นับว่าทั้งตอนเลยนะเป็นทางด้านของเวอร์ชั่นภาพสวย original ว่าง่ายๆคือฉากทั้งหมดนี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นในเวอร์ชันฉบับอาจารย์วันมาก่อนถ้าถามสำหรับผมส่วนตัวที่เป็นคนติดตามเวอร์ชันอาจารย์วันและเวอร์ชันภาพสวยนี้มานานเนี่ยชอบไหมผมค่อนข้างชอบเนื้อเรื่องที่ถูกมาตีความแบบใหม่จริงๆมันก็ไม่เชิงใหม่มากนะครับแต่มันมีการวาด storyboard เสริมเนื้อหาขยายส่วนเติมเต็มอะไรต่างๆเพิ่มเติมมากมายเต็มไปหมดรวมไปถึงการนำกระบองเหล็กกลับเข้ามาในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยเพราะว่าตัวกระบองเหล็กเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้ในเวอร์ชันฉบับอาจารย์วันนะครับสำหรับผมถือว่าโอเคเลยไม่คิดเลยว่ากาโร่เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ดูเหมือนเป็นไม้เบื่อไม้เมาหรือคู่กัดระหว่างกระบองเหล็กได้ไปมาผมว่าแฟนคลับวันพั้นแมนหลายๆคนที่เป็นสาวๆที่ชอบจิ้นเนี่ยอาจจะมีการจิ้นเรือระหว่างกาโร่และกระบองเหล็กก็ได้นะครับแต่สำหรับผมนะถ้าแบบไม่ได้จิ้นเรือผมชอบคู่นี้นะเว้ยมันเป็นเพื่อนที่ดูแบบกัดกันก็ได้ตีกันก็ได้หรือจะช่วยกันก็ได้มันดูเขาเรียกไงทรง anti-hero ไหมทั้งคู่เลยอะเอาเป็นว่าผมชอบก็แล้วกันนะครับสำหรับการจับคู่นี้ที่อาจารย์มุรตะกับอาจารย์วันได้คิดมาแล้วเป็นอย่างดีและทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงบ้างคิดว่ากาโร่เนี่ยเหมาะเป็นคู่กัดกับกระบองเหล็กไหมยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาได้ชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยใครยังไม่ดูตอนก่อนนะครับสามารถย้อนรับชมได้แล้ววันนี้ที่ทางช่อง Dice Destiny เลยนะครับและถ้าในคลิปนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ